ว่าคุณมีดี นะให้โลกรู้ว่าคุณมีดีแล้วก็โลกเขาจะวิ่งมาหาคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะไปต่อเดี๋ยวขอละขออะไรอ่ะ ขอแชร์เข้ากลุ่มนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มีคนดูเยอะขึ้นตอนนี้ก็ศูนย์คน นะ ตอนนี้ศูนย์คนเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นมาก็จะเห็นว่าอาจจะมีสักหนึ่ง <laughs> แต่ว่าการไลฟ์สดนะครับมันก็ถือว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอ เพื่อนเราก็จะเห็นหัวใจเรา นะครับ แล้วก็อย่าไปสนเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องอะไรให้มันมากนะครับ ขอให้เราทำสม่ำเสมอเถอะ เนาะ แล้วแล้วเขารู้ว่าเรามีความจริง เดี๋ยวเขาก็เป็นเพื่อนเรา ก็มาคุ้นเคยกันสนิทชิดเชื้อกันนะครับสารคนอ่านไพ่นี่ก็เป็นลูกศิษย์ครูนะครับก็ จริงๆเขามีความสามารถแต่ว่ายังหาตัวเองไม่เจอ กลับมาเจอครูอีกทีหนึ่งจะเคาะกับ